ในมือผมตอนนี้ครับคือเปลจาก HOPPA เป็นแบรนด์ที่เราออกแบบแล้วก็ผลิตออกมานะครับให้เหมาะสมสำหรับการใช้งานในบ้านเราตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ ในตัวเปลตัวนี้นะครับมันจะเป็นเปลที่มาพร้อมมุ้งในตัว สามารถเปิดซิปขึ้นลงได้สะดวกสบาย แล้วก็อีกทั้งยังมีตัวเสา ที่ไว้สำหรับขึงตัวมุ้งทั้ง 2 จุด บนล่างเพื่อที่จะไม่ให้ตัวมุ้งเนี่ยมันตกลงมาบริเวณหน้าเรา เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในตัวเปลตัวนี้เขาใช้งานกางออกมาหน้าตาเป็นยังไง แต่ที่สำคัญนะครับตัวเปลตัวนี้จะไม่ได้มี flysheet มาให้ จะเป็นแค่ตัวเปลมุ้งอย่างเดียวนะครับ มาดูกันครับนี่ครับพอเราเอาตัวเปลออกมาลักษณะเด่นของเรานะครับ ตัวถุงของเขาเนี่ยที่ใส่เปลมาตั้งแต่แรกเนี่ย พอเราแกะมันออกมาตัวถุงจะติดอยู่กับเปลลักษณะตอนนี้มันยังเป็นด้านในอยู่ เราจะต้องทำการฟลิปเพื่อกลับตัวกระเป๋าเข้าไปข้างใน และเอาตัวเปลเนี่ยออกมา เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมจะทำในลักษณะแบบนี้ เราก็จะดึงตัวสายเชือกฟลิปกลับมาทั้งสองฝั่ง และบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเชือกที่เราจะไว้ใช้ผูกกับต้นไม้นี่ครับหนึ่งฝั่ง แล้วก็บริเวณด้านท้ายอีกหนึ่งฝั่ง เราก็จะฟลิปกลับด้านในออกมาอย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็เชือกบริเวณนี้ ไว้ผูกกับต้นไม้อีกฝั่งหนึ่งทีนี้ครับ ตัวถุงที่เราใส่ตัวเปลไว้ตั้งแต่แรกเนี่ย มันก็จะถูกพับเก็บเข้าไปด้านใน เป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งในการใช้งานเนี่ยเราสามารถใส่ของอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะแว่นหมวกหรือว่าไฟฉายคาดหัวในกรณีเราขึ้นไปนอน ตัวถุงตัวนี้จะกลายเป็นกระเป๋าที่อยู่ข้างตัวเราเวลาเรานอนภายในเปลเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาเรากางเนี่ยหน้าตาเปลของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงมาดูครับ นี่ครับจะเป็นหน้าตาของ HOPPA ตัวเปลมุ้งที่เรากางออกมา หน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ความยาวของเขาเนี่ยเราจะออกแบบมาถึง 3 เมตร ซึ่งไซส์บ้านเรามาตรฐานเราสามารถนอนได้สบายมาก อีกทั้งมันยังเป็นเปลมุ้ง ลักษณะที่ผมนั่งเนี่ยเปลตัวนี้เรานั่งแบบนั่งเล่นได้นะ คือเรานั่งทับมุ้งไปเลยได้ เนื่องจากเขาจะมีข้อเด่นตัวสายตัวนี้ที่เราดึงตัวมุ้งครับเป็นสายยางยืด มันจะมีความให้ตัว ฉะนั้นเวลาเรานั่งทับมุ้งเนี่ยตัวสายมันก็จะไม่ตึงเกินไป อีกทั้งบริเวณตัวหัวและท้ายเปที่ผมลุกขึ้นมาเนี่ยครับจะมีเสาที่ผมบอกเราจะขึงไว้กับตัวมุ้งทั้ง2จุด และใช้ตัวสายยางยืดนี้ดึงเข้ากับต้นไม้ จะทำให้ตัวมุ้งเนี่ยยกสูงขึ้น เวลาเราเข้าไปนอนทำกิจกรรมต่างๆ ตัวมุ้งเนี่ยมันจะไม่ตกมาทับหน้าเราจนรู้สึกรำคาญ แล้วก็ตัวซิปสำหรับมุ้งเนี่ยครับเขาจะเป็นซิปทั้งหัวและท้าย สามารถดึงรูดปิดได้ตามความต้องการของเราเลย บริเวณด้านในครับก็จะเป็น ตัวเปลที่ค่อนข้างกว้าง เราจะนอนได้สบาย อีกทั้งลักษณะเด่นที่ผมบอกไปตั้งแต่เมื่อต้นคือตัวกระเป๋าที่เราใส่เปลมาตั้งแต่แรกครับ เมื่อเรา ทำเป็นเปลแล้วตัวกระเป๋าเนี้ยมันจะถูก หมุนเข้าไปอยู่ด้านใน แล้วก็ซิปที่เขาออกแบบเนี่ยมันจะเป็นซิปทั้ง2ด้าน ฉะนั้นแปลว่าเวลาเราอยู่ด้านในเราจะมีกระเป๋าสำหรับใส่ของใส่อุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟฉายคาดหัวหรือว่าอะไรต่างๆ ที่เราสามารถเอาขึ้นไปนอนได้รูดซิปปิดเก็บ โดยที่ของไม่ร่วงไม่หายโทรศัพท์มือถือหรืออะไรต่างๆ สามารถเก็บไว้ในเปลได้เลย นี่ครับ อย่างที่ผมบอกตัวมุ้งก็จะเป็นทั้งหัวและท้าย เข้ามาค่อนข้างกว้างขวาง สามารถขึ้นไปนอนแล้วก็ รูดซิปปิด สบายตัวมากครับผม และนี่ก็คืออีก หนึ่งสิ่งที่ เป็นอุปกรณ์ outdoor เหมาะสำหรับการออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้งที่หลายๆ คนควรจะมีครับ เป็นตัวเริ่มต้นสำหรับผู้เริ่มต้นอยากจะนอนเปลเพราะว่าด้วยการออกแบบที่เป็นการออกแบบเฉพาะเจาะจงที่เราออกแบบสำหรับคนบ้านเราเองเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เราทำขึ้นมาเองครับ ผมแนะนำเลยว่าเป็น เปลที่ค่อนข้างที่จะดีมากทีเดียว เหมาะสำหรับการพกติดตัว